สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี FC สุขุมสุขคนเด้อวันนี้เป็นมื้อดีเนาะเป็นวันเกิดครูจอยซึ่งเฮาก็สิมาเฮ็ดเมนูอิหยังแหละ
เผาปลา
เผาปลาพันปลากับพันกระปุดเนาะ
ปลาพันกระปุน พันกระปุน เรามี FC เห็นเงินมา
มี FC ให้เงินครูจอยเนาะมาเลี้ยงข้าวนะเนาะ ขอบคุณขอบใจได้เด้อ
แต่เจ้าสินะเขาก็ได้เห็ดพันปลา
แต่เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาสิเฮ็ดหยังเฮาก็เดินมาเฮ็ดพันปลาเนาะเดี๋ยวบ้านกำลังสิเฮ็ดอันนี้
สบายดี
กำลังสิเฮ็ด
สบายดีพ่อพี่น้อง
มาเฮ็ด อันนี้
เห็ดแซ่บๆด้วยวัน
เฮ็ดแซ่บๆเด้อ
ยกหน้าที่น้ำจิ้มให้แกวันเนาะมื้อนี้เนาะ
บ๊อบบี้ ยกให้ข่อยบ่นี่
เฮ็ดน้ำกัน
เออ
เอา
ยกให้ด้วยว่าขี้คร้านเนาะ
อายุให้
เลยข่อยเอาอันนี้ลงก่อนแต่ว่าเนาะ
เฮ็ดโดนะเฮ็ดสุด
แต่จริงๆก็บ่ค่อยได้เฮ็ดได้นี่
เห็ดแบบบ้านเฮาเห็ดไม่ต้องเคยเห็ดเนาะ
เฮ็ดแบบคือบ้านเฮาเฮ็ดนะ
มีแต่แม่น้ำคิงนั่นแหละเคยเฮ็ด
อ๋อ
ก็แอบเอาเลย
แต่เห็นเขาเฮ็ดนะแซ่บๆ
นี่ก็เป็นถั่วดินเนาะที่เฮาตำถั่วดิน
คือ ตำใส่บักพริกหัวบักเทียม
ถั่วดินใส่หัวเทียมมะพริก
อ่า
แล้วก็น้ำหันก็มีน้ำตาลเนาะพี่น้อง
ต้องเค็มคน
น้ำส้มน้ำตาล
เขาเคี่ยวน้ำตาลนะ
ว่าบ่ทันใจ
น้ำตาลเออ
คนเอา
เอา คนบ๊อบจัดการกูเป็นคนใส่
จะใส่น้ำตาลได้เด้อบ๊อบ
มึงเป็นบ้าบ่กูบ่ได้อันนั้นกูปีไป
อันนี้มันโมเมนต์ตะคอยได้เด้อเค็มหรือจางกับน้ำกันเบิด
อ่ะเกลือ
พอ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 
น้ำกันน้ำกันโดดซีมกระโดด
เป็นนัวเป็นนัว
โดนน้ำบักหน้าทุ่งใหญ่ก็มีได้เด้อ
ใส่เกลือเอาบ่
ใส่กรอบใส่
จอยแน่นะคะให้ถูกสงครามค่ะ
เปิดซะบ๊อบ
รู้สึกว่าจะเปิดสะอะไร
จัดการเลยนะ
พ่อบ่
มึงกามตี
เดี๋ยวแต่โดนนะ
กล้ามก็ใส่ได้
ว่าอาร์ตซะ
เออ
เอามาบักนาวปี
นั่งกัน
น้ายังกาด กูปิดเอาในโกกวะ
บักนาวยังกะดูพี่น้องเอ้ย
เออท่านเอาหลบไปยังมันจะสบาย
อันนี้เผาปลาปลาก็ ซื้อได้โลอยู่
โอ้ทุ่งยางแตกเลย
อืม
ใส่อะไรอยู่บ่
แซ่บ
ได้ ไปเฮ็ดไปไปยังไง ได้ตัวเดียวใส่
โอ้ถูกเอาว่าหัน
ใส่
อ่ะใส่จะก่อน
นำบักน้ำพี่มือใหม่
อิหยังอะนะ
น้ำมะ
พ่ออยู่ว่าสำ
น้ำ
น้ำ
นี่
โอ้ยสมโพธิบ้านเอ้ย
มังนาว
บ่
น้ำบักนาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เบิ่งน้ำมันติประมาณ
ใช่โดดนะ
ใส่ลงบ่หัน
เออใส่ลงเบิดนี่โดด
บ่ได้บ่
เออ
ก็นี่แหละ
มันหมักได้ไหม เธอมาได้สีละลาย
สมบ่จาก
โอ้ข้าวเดียว
สมโพธิบ่จักเลยจ้ะ
เนื้อเปื่อยเลย
ชมก็ดีแล้วขอแฮมมากมากมา
สมสมมาเนาะ
อืม
เอาบักนาวซะมากิน
เอาสมๆหวานๆ เพื่อมันสีละลายให้มัน
โอ้ยนี่จังหน่อยก็ได้
คนเอาวะ
อันนี้
จะได้อันอนุมัติอยู่บ่
ฮะ
อนุมัติอยู่บ่
ตามไปเที่ยวบ่
โอ
เตรียมเด้อ
้อนุมัติไปเที่ยวเหรอวะ
เออ
โอ้ข้อยก็อยากไปเห็นแหละ
เออแสดงว่าบ่ได้ไปว่าอยากไป
ข้อยแฮ่งอยากไป
เอา บ่
<laughs>
ไป
ไปดอกอันเลย
กินแน่บ่
ดูถ่ายคลิปบ่มีคลิปลงไหน
ถ่ายคลิปบ่
ไปโดดอ่ะ
เอา
ฉันจะไป
โอกาส 100ปีมีเทื่อหนึ่งมึงก็สิให้
บ๊อบบี้นัว
ไปก็ไปซะ
สมเดอะบ๊อบ
จมบอก
อืมเอาบักนาวออกก่อน
คันบ่ไปโอกาสสิตกเป็นของบักนนท์นี่ดอกว่า
อย่ามันสมบ่
อืม
บักซุกถือแกบักซุกได้แนวนี่
มันผสมมัน
เอาเกลือใส่บ่
พอดีเลยเอาเลยเอาเกลือใส่มันจาง
เกลือใส่มันจาง
เอาใส่ไม่กระจอย นวดหรอบ่ถึงนวดนวดแล้ว
เนาะ
นวดเลยอืม
เกลือพักเพื่อมี
จะชิมบาดเดียวรู้เรื่อง
แม่ไม่ใช่สบายดีใช่ไหม
ฮะ
เอ้ยน้องนิวว่าท่านสบายดี
โอ้ท่านสบายดีสบายดีที่ลูก
สวัสดีพี่น้อง
เออมื้อนี้น้องนี่สิมาเฮ็ดหยัง
แม่ไม่ให้ผักขับปูน
มาเป่าเค้ก
มะปองเก๊ก
เป็น3 ปีเพื่อ
ทางนี้ก็เป็นป่าเราเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้เขากับเผาปลาเนาะพี่น้อง
กูก็บ่คิดได้ว่า
โอ้ขวัญ
ใกล้สิสุกแล้ว
ปลาซีโตเนาะแต่ว่ามันอันนี้เนาะพี่น้อง มันอันนี้มันบ่พออะนะเขาเผาแล้วเขาก็ยังสิเผาอีก โอ้ควันขนาดเดี๋ยวก็สุกเนาะอีกจักหน่อย
ปลา
นี่
ถ้าปลาเราสุกพอดีเดี๋ยวก็กินได้เลย
เอาไปกินเนาะ ก็
แล้วพี่ปืนอาคม
ไปเป่าเค้กครับ
แล้วพี่ปืนอาคม
แม่น ถ้าปลาสุกก็ไปเป่าเค้กเนาะพี่น้อง ไก่แล้วบ่
ปลา
มาไม่อยากปืนอาคม
โตใหญ่เลยเนี่ย
หมอเวียนค่ะพี่เบิร์ด
เบอร์แล้วพี่เบอร์ไม่ใช่ดูอะไรเนี่ย
หาลูกได้ ซื้อมาเนาะ
น่าอย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
รวมทั้งเบิด
จากโล
เอาบ่เป็นทางเขา
เอ้ยโทรศัพท์กูเด็ก
ว่าเนี่ยไปอีกเฮ็ดจังซี่
ก็ข่อยพี่ข่อยเปิดแฟลช
บอกเออย่าง
ปลาหาโล
เอาบอกแล้วพี่เบอร์แล้วทูยูแล้วพี่เบอร์แล้วทูยู
แล้วก็ตอนนี้เขาสิมา
ขายเค้ก
เปิดเค้ก
เปิดเค้กเนาะพี่น้อง
อย่าทิ้งทิ้ง
วันเกิดลูกด้วยวันเกิดแม่มื้อนี้ค่ะ
วันเกิดลูกด้วยวันเกิดแมว
ลูกหันลูกอยากเป่าอะไรแห้งเลยนี่
ระวังมันแตหน้าเค้กเด้อเอ้ยปาดออกซะ แมวมันมีไข่บ่ไข่เนาะจุกกะปาดออกจากเค้ก
นี่การ์ตูนน้ำ
โอ้ยมีกระตุนน้ำ
เอา
ใจเย็นนุ่มใจเย็นนุ่ม
ตูคอย
ระวังหน้าเค้กอันนี้เด้อ
นิ้วนิ้วนิ้ว
คอย
ใจเย็นในนุ่มนิ้ว
เออเออ
ใจเย็นนะลูก
การ์ตูนคอย
เออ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 เอาออกออกให้ออก
เอาลองปิ้นซื้อมาบ่ฮะ
มานั่งแม่แม่ตึม
บอกเพชรคอยอยากการ์ตูน
เออกระตุ้น
เดซื่อ
เอาแต่อันนั้นมันออกมาฮะ
เออเอาไปเอาไป
เออ
เดี๋ยวก่อน
ใจเย็นนุ่มได้อีดอกการ์ตูน
เออนะ
นะเรายังมั้ย
ดีเค้กครูจอย
คอยได้เขียน
ครูจอยน้องนิว
ครูจอยบวกน้องนิว
เอาบวกนิวว่าเอาออก
เอาไหม
เอ้ยบวกนิวซื่อๆ
บวกนิวป๊าดคืองามแต่
ออก หานิ้ว
ว่าไงใจเทียนเขาลูก
งาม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 เอาไต่ก็หันกระปีเสียบ
ป๊าด
คุยคุยคุยเอาเครื่องเล่นเข้าไป
อินดีออกมา เออวิ่งไปเอาดอกของเล่นค่ะ
โอ้ยอายหยอกซื่อๆพวกเนี่ยว่าคือบ่ดี
ยอกซื้อเออ
อย่าเนี่ย
<laughs> ว่าคือบ่ดีอุ้ย
นี่ไง
พอแหละ
เออจะตีหายว่า
อุ้ยตีให้
บุย
ตอนแหลเกิน
สี่อันพอแหละ ห้าอัน
มาขีดเลย
คิดเลยขอยอยากกินเค้กลายมันมีได้เบียน
เด้ ย
อืม
ไปอย่าคือว่ามันนิ้วง่าย อือตีให้
อืม
วันเกิดจักเทื่อนี่เคยอยู่บ่
บ่เคยจักเถื่อเกิดมาบ่เคยเห็น
ครั้งแรกบ่
วันเกิดครั้งแรกในชีวิตว่าไงจอย
บ่เคยเห็นวันเกิด
อีเว้าก็ครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิต
กูได้จบ
ข้อยก็ครั้งแรกยังไผยังอีปีเนาะ
ยังคอยบ่เคยจัดวันเกิดจักเทื่อ
ในปีจันเหตุจักเถื่อ ยังอ่านในอีบ้านเคยแต่ว่าวัน
คอยบ่เฮ็ดเด้อขอแต่ว่าผู้ใด
เคยวันเกิด
เอออย่าสิเฮ็ดสู่คนหลายสู่
สิโอน ผู้ใดสิโอนเงินมาก็โอนมาโลดบ่เฮ็ด
มา อ่ะลองเพลงเด้อ
บ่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 
หนึ่งสอง
สองสาม
Happy birthday to you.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 
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday, Happy birthday,
Happy birthday to
Happy birthday to you.
เบา
you.
เอ้า
เอ้า
บ่แม่นข่อยวะนี่
บ่ทันได้เห็นสับเป่าบุบเลย
เฮ้ย
เป่า
ใจเย็นใจเย็นที่หนุ่ม
บ่แม่นของเจ้าเลยวะ
เออ
เท่านี้อุ
ใจเย็นที่หนุ่ม
เอาออก
เอาก็แม่ให้
โอ้ยดีๆของแม่คอย
บ่ทันได้อธิษฐาน
ตัว เลย
ของแม่คอยบอกดีๆ
บ่ทันได้อธิษฐาน
อย่าดื้อที่ทานิ้วทานิ้วหันดื้อ
ของแม่น้องนิ้ว
นิ้วบอกมันม่วนแน่นอน
เอาบ่หักนะฮะ ของแม่น้องนิ้วกับบัตรลูก
เออนะ ขอบมันม่วน
เอาปาดซะ
ตุ๊กตาก็เอา
โดย
จับเอา
ปาดซะ
ปาดปาดปาดกินซักกระตุ้นนะ
ปาดปาดปาด
เออนะ
เอากระตุ้นนี่เอา
ที่สิแสบแห้งแล้ว
ใช้โรงพยาบาลนะ จัก
ยาปาดปาด
สวัสดี สองไพ่นี่
ต้องคอยนี่แหละ
ต้องบ๊อบบี้
โอ้แหวดก็มาหลายเถอะเว้ย ปานหมอลำเดืองเลย
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี
ยังหมายังมัน
มากอันนั้นเลย
มากินเค้กห้องไพ่ไพ่เป็นเจ้าภาพ
กินนะ
กินได้นะฮะ
มื้อนี้
ยังมายัง
ดี
ซื้อเค้กกันนะ
ไม่กินนะ
เอา
จะคล้อง
เจะคองมาดิ ซื้อเค้กกับเจะคองมาดิ
อืม
ว่าโมโหได้ดิว่าวันเกิดไอ้จ้อยมื้อนี้
เอ็มกินนะ
บ่บ่บ่
มันสิฮู้หยังในอยู่แต่ถ้ำบ่ฮู้จักอิหยังหรอกมึง
บ่
ก็บอกว่า
เอา
เอามันกินได้
หรือว่าเป็นเด็กในเพจ
ในเฟซอัน
มันกินได้บ่อันนั้น
บ่เด็กไม่เพชรบ่เด็กบ่เพชร
เนี้ย
ดำๆฮะ
เออ
อันดำ
อันนี้บ่ติดตามกัน
บ่ได้เข้าเพจบ่
ๆบ่
โอ้กดใจให้ตลอดเท่ากับจ้อย
ช็อกโกแลตบ้าน กูก็ใจมึงตลอด
โง่เขาก็กดตลอด
ไปเสียเอาก่อน
คอย
อ่ะ
น้องนิวเอาไป
อืม
ถูเอาในตีบ่ไหวบ่แบกอิหยังนะ
ขอบใจที่ดุ
ขอบใจเด้อ
จะได้เอ่ยปี
อุ้ย
สาวปี
สาวปีเอา
มันตัดเลยเดี๋ยวนี้เฮาก็อยากสุกเลยนะ
เอา
เอาตา
ตัดเค้กก่อนบัดนะ
มา
กินแล้วกันมา
เอา
เอาเค้กแล้วก่อน
เอาโป้
มากินกับกันเลยกัน
แต่ก็กินของข้าวก่อนจะกินของบ้านเนาะ
เออนะ
กินของบ้านก่อนของข้าวว่ะ
นะ กินจะได้ก็กิน
เห็ดค่ะ
ยับออกลูกยับออก
ผู้ใดอยากหยังก็กิน
เอาถ้วยมาอีกนะชุก
เอานู่นเอา
แต่มาอีก
ไม่กินได้เลยแม่
ไม่ให้ป้าแมงลุงบานแล้ว
แม่คนกินได้ได้เนี่ย
อันเดียวก็พอเลย
แล้วก็เอาออกคนที่
ไม่เท่าเลยค่ะ
มาเพียงหนึ่งเด้อหา
นอนเหรอ
หาแต้มเนี่ยอันนึง
ให้อีแม่เนี่ย
อีแม่อยู่เทิง
แล้วนอนเหรอวะ
เออน้ำมาที่มา
เอาขึ้นมาอีแม่นึง
เป็นเลอร์โอวัลติน
เอาบัตรขาดเราสีลงมากินอันนี้
นักหน่อย
ไม่เท่า
แม่ จะสิโอ้ย
กินข้าว มากินเค้ก
อ่ะปงป้าอีกจ้ะ
อยากกินอยู่เรื่องหมอเช้าขุดไปหา ให้กินอยู่เทิง
เอาไปให้อีเมลนะ
เอาขึ้นไปให้อีแม่แหน่
แล้วข้าเบิ่งหนังนะ
บ่ได้มากได้เค้กบ่ความถือบ่ได้มากบ่ได้มาก
คอยได้มาก
มักเลย
ทางนี้กา
มักแต่นะเขาบ่มักกันเนาะ
มากินของหวานแต่บ่มักเค้ก
ปลาสามตัว
ปลาโอ้
น่ากิน
อยากกินปะ
แบบแกม กูมักแต่บางเดียวนี่ใช่ไหมสั่นอันนี้กูมัก
เออ
เนี่ยคือเขาปาด
อ่ะ
วิปครีม นี่ขาว
น้อย
มากตัวนี้สั่นตัวนี้
มีตักอันไหนอีก
มาเด้อพ่อพี่น้อง
มาเด้อ
มาเด้อ
แม่ให้ตัว
แม่ มาเด้อ
นี่นี่แม่
โอ้
เป็นกันเด้อตัวของมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อพ่อพี่น้อง
เออเขาได้กินกัน
จง
นี่ตากล้องว่าซุปตัวนี้พี่น้องยานคนถามมาใครใครใคร
ตากล่องมาซุป
แต่ของมือใหม่
ตากล้องใหม่สนอน
ผ่านอยู่วัด
ผ่านอยู่เหรอ
เฮ้ยฝากเลยเด้อมันถ่ายเด้อ ใครก็ผู้ลังคนถ่ายให้
น่า ก็ไกลว่าทางนี้เนาะ
แม่ยังไงแม่ แม่
เอามาลูก
ฮะ
มา
เอาไปขี่เด้อล่ะเด้อเพราะดีๆนะ
คอยกี้คนเดียวขอย ทำไงเป็นคอยกี้
มานะคุณหญิงเขาเด่นนะฮะ
มามายิ้วขาวแห้งมาท่านไปกินข้าวแดงพอคน
ดกเหรอ
ยูนิคอร์น
มื้อนี้กินเด้อมาแต่หน้าค่ำเนาะก็ได้จัดวันเกิดเด้อเนาะพี่น้อง
ตากล้องว่าเบื่อแต่มันลำบากเนาะซื้อแฟลชสี่หานนะ
มาลำเดือ
มันบ่เห็นคำว่าที่
แม่ได้แม่
ใช่ล่ะ เอาขึ้นให้แม่วะ
มือกูใส่ได้
อยากกินข้าวแห้ง
บวงไปให้เต็มนั่นนึงเด้อบวงเด้อ
แต่กินได้ได้ที่บ้านมัน ใจอยาก
เต็มอยู่อันมือเอาให้เต็มถือ
อืม มื้ออื่นก็กินอีกเอ้ย
เนาะ
อืม มื้อก็กินอีก
ขอบคุณขอบใจผู้เพิ่นสนับสนุนในจิต
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณในได้เด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อ ผู้ได้แหละ
ไหนที่ต้องไทยเนาะ
เอซีทางไทยวะ
ที่ทางฝั่งไทย
โอ้
เลี้ยงวันเกิดคอยนะ
เลี้ยงวันเกิดครูจอยเด้
แต่ว่ามุ้จักเฮ็ดหยังเนาะ ก่อนก็เด้อว่ากินพันปลา
ทับเอ็ดกับว่าจักสิกินอีหยังนะคือบอก
อยู่บัดจัดมันปาร์ตี้วงดนตรี
อยากกินแบะฮะ
กินแบกกระทะมันเกิดว่าสุกเนาะ
กินกล้วย
นั่นเกิดเขาเด้อ อันนี้หาตุระ
เอายังครอบครัวมันเกิดนี่สิเอายัง
ขอยอยากได้ว่าไอ้พวกยุบจาม ทำให้มันง่ายเลย
ไอ้คนที่เก่าคือบอกนิวเป็นยัง
บ่มีปัญญาดอกก็สิคายหน้าไปใส่
อันนั้นก็ได้
มันจะเตรียมกินแห้งแล้ว
เป็นเงินแห่งดี
เป็นเงินแห่งดีวะ
เออโอนเขาบัญชี
โอ้ว่าอีดีว่ะ เนี่ยฮะกับคนลง14 โอ้สาวเอ็ดอ่ะ โอ้หนึ่งสาวหนึ่งนาทีเนาะ
คนเบิ่งบ่
คนกดได้เพิ่ม
โอ้ยมาห้องนี้
ครับเนาะ
มันแซ่บด้วยน้ำจิ้มเนาะ
ใส่น้ำจิ้มเจียวก็แซ่บ
น้ำจิ้มสูตร
น้ำจิ้ม
สุดร่วม
มือแบบว่า
สูตรด้วง สูตรด้วงดูไผ
กูกับโคตร กูโคตรหมอ
ว่าเคยมีส่วนกับคนหมออยู่
ก็มีส่วนเด้อ
ใช่เป็นน้ำ
ทุกก็มีส่วนนั่งเบิ่งอยู่
นั่งเบิ่งมากิน
คนทำอิฐผู้ตำตำละเอียดเรียบร้อย
มันเกิดก่อนมาตามน้ำจะ
เอาว่าไปซื้อมากก็บ่ได้ ไปได้ไปซื้อเจดิน
ไล่มาจนเบิด คนขายแล้วว่าข่อยได้ประดิษฐ์ขาย
คนปลูกผู้ไม่ยัง
พือออกดีป่ะ
ไล่มาไล่มาเนาะบนกินจักเถื่อ
มันพือปลาออกมามั้ง
พืชจะได้พืชปลา
พือปีมันออก
กูสั่งพืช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 อยู่นะ
พืชปลา
หรือมันออกกำลังมันค่ะจะกินสบาย
อันนั้นมันออกพืชปลา เมื่อนี่กะคนสิบ่ร้ายแน่เนาะพี่น้องเพราะว่ามันเด็กพี่น้องเอ้ย เขามาก็ค่ำเลยค่ำเชียดเดียวก็เด็ก
ก็บอกอีเมื่อวาน
ไปซื้ออีใส่
จน
บอกไปซื้อรถตาย
สิ9 โมงเลยเดี๋ยวนี้ก็
บอกไปซื้อรถแตก
รถแตกป้อม
รถจริงรถแตก
ป๊บ
ถึงโดยไผ
รถซาเล้ง
จนกูว่าอ่า
จอดไปเพื่อนของนอน
กูว่าแว่นแตก
ป๊บมันน้อยแก่เนาะ
ขิงมันขิงโดดบ่ได้ขิงซาเด็ก
มันตึงโผเนาะ
ใช้สูบบ่
คือจุ่มร้านกับแต่
แอบป้าไปเฮสั่ง
ป้าบอกแต้มเพียงนึงมันขอกินเค้กก็ไปกินเค้กอยู่ไม่ไปเอิญมาให้ค่ะ
แต้มใช้อีก
เกียงจานนี้ก็เกียงเนาะพ่อพี่น้อง
เซล
ทางไหนก็เกียง
เด้อมาพี่น้องเอ้ย
ฝากเต็มพูนอยู่
ยังถ่ายอีกตัวหนึง
แต่ ยังแต่
ปลาอีกตัวหนึง
ตาท่านสู้
เอ้ยยังปลาตัวหนึ่งว่าท่านสุก
เอามานู่น
บ่ได้กินเขามันเลย
แต่บาททำคูบาอีกแล้ว
อันไหนมันเป็นกระเพาะมันกินมาได้
ต่อไปเลยไปสิต่อไป
อีบ้านกระดังตู้ต่อ
บ่ได้เคยบ่มีพันต่อได้หยุดอยู่ที่นี่บ่ได้บ่ไปถ่ายกินที่รังยังมาไปถ่ายกินที่รัง
อิ่มนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้นะ
อีเมลอยู่เทิง
ไปจอยนางเป๊ะอีกแล้ว
กินแล้วค่ะ
ลงคลิป
อิ่มได้แต่มันเอาไหน เงือกเงือก
กินแล้วก็นอนเนาะ
อ้วนอยู่
จังไปเราทุนคนที่ไปอันนั้นก็เออจอย
แต่จังไดกินเนี่ยก็นอนข่อยบ่ปานใด
กูมากเพชรจังเดือเปียกโตเห็นมั้นี่
ไอ้เพชรที่เรา
แต่ว่าต้องใส่อันนั้นจะเอลดีกว่า
ว่านะคะมันบ่คุ้มอ่ะคุ้มของกินมึงให้สิอ้วนมึงก็สิเตี้ยได้บ้าง
เนาะอันนี้แต่ว่า
มึงสิเตี้ยโดดมึงอะไรเนาะ
นั่งท้องมันออกมา
เนี่ยเด้อ
นั่นแหละคนท้องเขาออกลูกเดียวเขามีหนังท้องหั่นเด้
ปกตินี่มาแล้วมีนางเอียง
แม่ออกลูกความอึดค่ะ
แล้วก็
แม่ทำผี
แล้วก็ขอบคุณอ้ายทางฝั่งไทยเด้อที่เลี้ยงอาหารเนาะตอนแรก
ตะกี้แต่ก่อน FC ฝั่งไทยที่เลี้ยง
ในนี่แหละ
เลี้ยงอาหารมื้อนี้เนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
คุณได้เด้อ
ขอให้มันคนยืน
หลายๆเด้อ
อ้าย
ร่ำรวยร่ำรวยได้แฟนงามๆ
เดี๋ยววันเกิด
แล้วเพื่อนสวยๆ ได้บ่ค่ะ
รวยๆรวย
แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบใจที่เข้ามาติดตามบ๊อบบี้เด้อ
อันยับมาที่บะหมี่ที่โต๊ะแล้วบอกซุกมือยังค่อย
แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย
ดึง